สวัสดีครับผมครูซันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการปรับทัศนคติของการตีกลองนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเลยนะครับหลายๆคนจะชอบพูดบอกว่าการตีกลองอ่ะคือการแยกประสาท แล้วก็จะคิดว่ามันยากจะคิดว่าทุกๆอย่างเนี่ย โอ้มือซ้ายของเรามือขวาของเรา เท้าไปทาง มือไปทางหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แบบว่าไม่พร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะผมอยากจะปรับทัศนคติใหม่ว่ากลองจริงๆแล้วมันไม่ถึงเป็นขนาดนั้น ชีวิตประจำวันของเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับอะไรประมาณนี้อยู่แล้วเราแยกประสาทหรือเราทำอะไรร่วมกันมาโดยตลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการเล่นกีฬาต่างๆเราเล่นกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วตั้งแต่เราเด็กๆจนถึงโตนะครับฉะนั้นตีกลองก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะทำได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตก่อนสาธิตนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่ามันคืออะไร มนุษย์เราใช้ชีวิตประจำวันหลายๆอย่างเช่นการเดิน เล่นกีฬาว่ายน้ำตีแบดนะครับจะเห็นว่าเวลาเราเดินขาขวาเราก็เดินไปก้าวไปแต่ว่ามือซ้ายเราก็ ไกวไปข้างหลังไกวมือไปข้างหลังโดยธรรมชาติของมันว่ายน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับสะบัดเท้าแล้วมือก็วักน้ำไปตีแบดเรา เอามือตี ขาขวาก้าวไปพร้อมๆกับการตีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเล่นบาสเราก็กระโดดโดยพร้อมกับการ ชูตมันอะไรประมาณนั้นก็ทำได้นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเดี๋ยวเรามาลองดูสำหรับการตีกลองมันเป็นยังไงบ้างมันก็คือมือขวาและมือซ้ายเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรอย่างนี้นะครับผสมกันเดี๋ยวเรา ลองมาดูกันก่อนที่เท้าขวานะครับ ก็คือเหยียบลงไป นะครับมือขวาก็ตีลงไป คราวนี้เราลองมาตีให้มันพร้อมกันดู มันก็คือซีกขวาของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นการตีพร้อมกัน ตีพร้อมกัน นะครับคราวนี้ลองแบบ สองมือพร้อมกันดูบ้างก็คือมือขวากับมือซ้ายนะครับมือขวาตีบน hi-hat มือซ้ายตีบน snare นะครับ เป็นต้นนะครับหรือ3สิ่งจะพร้อมกันเลยทั้งหมดก็ได้ เท่านี้เองนะครับสำหรับเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ดีของกลองนะครับเช่น ตี2อย่างพร้อมกัน ซีกขวาหรือ2มือพร้อมกัน หรือจะทั้งหมด หรือจริงๆแล้วมันก็สามารถจะอยู่เดี่ยวๆด้วยก็ได้เช่นเหยียบอย่างเดียวตี hat อย่างเดียวหรือตี snare อย่างเดียวอันนี้เป็นกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยถ้าหากว่ามันตีอย่างเดียวใช่ไหมครับคราวนี้เดี๋ยวจะลองเอามา ร้อยเรียงกันเรียบเรียงเอามาทำเป็นจังหวะคำว่าจังหวะหมายถึง คำว่าจังหวะหมายถึง อะไรที่ทำซ้ำๆกัน แล้วก็เรียงกันเท่าๆกันอย่างสม่ำเสมอกัน นะครับ ให้มันไปเรื่อยๆ แล้วก็วนของมันอยู่อย่างนี้เป็นจังหวะ เหมือนกับจังหวะของนาฬิกา คลิก คลิก ของมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะไม่มีแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะเร่งจังเลยเร่ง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 แล้วก็กลับมาช้ากลับมาเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะ อย่างนี้ผมเรียกว่ามันสเปะสปะเกินไป จังหวะก็คือควรจะเรียงกันให้สวยให้งาม แล้วก็เรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเรียงดูอ่ะง่ายๆก่อนเช่น เท้ากับ hi-hat แล้วลอง นับไปเช่น one and two and three and four and one and two and three and four and คราวนี้ลองใส่ snare หรือที่เรียกว่าตีพร้อมกัน 3 อย่างเนี่ยลงไปในจังหวะที่ 2 กับจังหวะที่ 4 ดูนะครับ one and two and three and four and one and two and three and four and one คราวนี้เดี๋ยวจะลองเร่ง ให้เร็วขึ้น เร่งให้เร็วขึ้นนะครับ ลองดู one and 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 four and one and two and and four and one one and two and three นะครับแล้วก็จะมีหลากหลาย มันก็คือการตีพร้อมกันนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะลองทั้งตีทั้งหยุดแล้วก็สร้างจังหวะใหม่ๆดูบ้างนะครับ นะครับนี่คือในส่วนของการตีพร้อมกันแล้วก็เอามาจัดเรียงใหม่ ในระดับที่เมื่อกี้ที่ตีให้มันเยอะๆเข้าไป <laughs> เยอะๆเยอะมากเกินไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยนะครับจริงๆมันคือการร้อยเรียงกันคราวนี้วิธีการต่างๆเนี่ยมันจะเริ่ม ค่อยๆจัดเรียงจากง่ายๆก่อนถ้าหากว่าใครที่จะสนใจแล้วก็อยากจะเรียนมันจะเริ่มจากง่ายๆแล้วค่อยปรับความเข้าใจให้มัน ยากขึ้นยากขึ้นนะครับจริงๆไม่ใช่ยากหรอกก็เรียกว่าให้มันซับซ้อนมากขึ้นดีกว่านะครับอยากให้ถอดคำว่ายากออกจากหัวใจไปณวันนี้นะครับแล้วก็ค่อยทำอะไรให้มัน เคยชินให้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็คุ้นเคยกับมันนะครับ ทัศนคติที่ดีก็ควรเริ่มจากการมองโลกในแง่ดีก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ค่อยๆจะค่อยๆดีขึ้นไป นะครับ หลังจากที่เข้าใจทัศนคติแบบใหม่แล้วผมก็คิดว่า น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะเรียนกลองเนี่ยก็จะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วกลองคือการตีพร้อมกันนะครับตีพร้อมกันแล้วก็แทรกจังหวะลงไปในจังหวะ ที่กำลังเดินอยู่เท่านั้นเองพยายามตีให้ตรงตีให้มันพร้อมกันแล้วก็สม่ำเสมอเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับแล้วสิ่งที่คุณคิดว่ายากมันก็จะง่ายขึ้นจริงๆแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ยากหรอกครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ชินเท่านั้นเองนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองดูถ้าหากว่ามีอะไร สงสัยก็คอมเมนต์มาใน Facebook ได้ครับ facebook.com/sundrummer นะครับ สวัสดีครับขอให้โชคดีครับ